เคยสงสัยไหมว่า ทำไมบางครอบครัวดูมีความสุขเหลือเกิน ไม่ใช่เพราะพวกเขามีเงินทองมากมาย หรือไม่มีปัญหาเลยในชีวิต แต่เป็นเพราะพวกเขามีใจที่แข็งแรง และเป็นรากฐานให้กับความสัมพันธ์ในครอบครัวต่างหาก ความสุขของครอบครัวไม่ใช่เรื่องของวัตถุภายนอก แต่เป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆ เพราะครอบครัวคือสถานที่ที่รวมคนหลายคนที่มีความคิดและอารมณ์แตกต่างกันมาอยู่ร่วมกัน ถ้าปราศจากรากฐานทางใจที่มั่นคง ความสุขก็เป็นเพียงสิ่งฉาบฉวยที่เกิดขึ้นได้ยาก และนี่คือเหตุผลว่าทำไมใจจึงสำคัญ ใจที่เข้าใจสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน เมื่อไหร่ที่เราเปิดใจรับฟังอย่างแท้จริง เราจะเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายมากขึ้น พ่อแม่เข้าใจความกดดันของลูก ลูกเข้าใจความเหนื่อยล้าของพ่อแม่ เมื่อต่างฝ่ายต่างมีใจที่พร้อมจะเข้าใจ ความขัดแย้งก็จะลดลง บ้านจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทุกคนกล้าแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาได้อย่างสบายใจ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน ใจที่ให้อภัย เยียวยาบาดแผลในความสัมพันธ์ ไม่มีครอบครัวไหนที่ไม่มีความผิดพลาด การกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ แต่สิ่งที่ทำให้ครอบครัวยังคงเดินหน้าต่อไปได้คือ ใจที่พร้อมจะให้อภัย การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืมทุกสิ่ง แต่คือการปล่อยวางความโกรธ ความเจ็บปวด และเดินหน้าต่อไปด้วยความเมตตา เมื่อแต่ละคนพร้อมที่จะให้อภัย บ้านก็จะไม่มีรอยร้าวที่ค้างคา มีแต่ความสัมพันธ์ที่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม ใจที่เมตตาคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน หัวใจของความสุขในครอบครัวคือใจที่เมตตา หรือความปรารถนาดีต่อกันอย่างแท้จริง เริ่มจากการเมตตาตัวเองและคนในครอบครัว เมตตาต่อความบกพร่องของอีกฝ่าย และมองเห็นคุณค่าในตัวตนของกันและกัน เมื่อทุกคนมีความเมตตาเป็นพื้นฐาน บ้านจะเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเข้าใจ และความปรารถนาดี ที่ส่งผลให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัย และรักตัวเองมากขึ้น สรุปแล้ว ความสุขในครอบครัวไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก แต่เริ่มต้นจากภายในจิตใจของเราทุกคน ใจที่เปิดกว้าง ใจที่เข้าใจ ใจที่ให้อภัย และใจที่เมตตา คือรากฐานที่มั่นคงที่สุด ที่จะทำให้บ้านกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสุข ความรัก และความเข้าใจอย่างแท้จริง ลองกลับไปสำรวจดูว่า วันนี้คุณได้ใช้ใจสร้างรากฐานของความสุขในบ้านของคุณแล้วหรือยัง